แวะแวะแวะไปเอายังหันน่ะ เฮ้ย โอ้ใส่กันอันนี้เพิ่ม เอาล่ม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  โอ้ ไปไปเตะเตะ เตะ มามามา โอ้ ยังบอกเกือบอ่ะ มาครูไม่บ่มามาครูไม่ มานี่มา มาใส่กู้นี้มาใส่กู้นี้ มักปะ มักสีแดงอยู่ปะ พูดนะ เอาหลอดอุโมงค์ หลอด ชาบันชาบ ปีมาใส่กล่องไป เฮ้ยเพิ่นเด้เพื่อน มาใส่ในกล่องกระปิ่น เพิ่นเด้ เออ